อ้าวเนาะสบายดีมื้อนี้เฮาสิมาสืบต่อเนาะเนื่องในการเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวนาปีเฮาเนาะหลังจากที่เฮาคนข้าวขึ้นเมื่อวานนี้เฮาก็สิมาเกี่ยวอีก แต่ว่าข้าวมันก็แบบว่าสุกบ่ค่อยสม่ำเสมอกันมันแก่บ่ซ้ำกัน แต่ว่ามันก็ดำมือเดียวแล้วแต่ว่ามันแบบบ่อนงามบ่อนบ่งาม แต่ว่าหน้าให้นี่แบบ <laughs> หญ้าโคตรลายเลย เห็นบ่หญ้าแบบมีแต่หญ้าเลยปกติข้าวให้นี่สิได้ประมาณสิบห้าสอบ เอ้ยสิบห้าเนาะได้ประมาณสิบห้าสอบ ปีนี้ได้สูงสุดสิได้อยู่ประมาณน่าสิบ่ฮอดสี่สอบ จากที่เขาเคยได้สิบห้าสอบ น่าสิบ่ได้ฮอดสี่สอบ ปีนี้น่าจะบ่ฮอดบ่ฮอดบ่ฮอดแน่นอนน่าสิได้ประมาณนี้เนาะเพราะว่ามันแบบว่าหญ้าขึ้นปีนี้ฝนบ่ตก นี่แหละตัวที่เกี่ยว แต่ว่าข้าวให้เดียวแต่ว่าบ่อนพอเกี่ยวบ่อนบ่พอเกี่ยวบ่ฮู้มันเป็นน้ำหยังกับบ่ฮู้อาจสิเป็นน้ำดินฟ้าอากาศหรือว่าใส่ปุ๋ยน้อยปุ๋ยลายกับบ่ฮู้อันนี้ก็ธรรมชาติของมันเนาะนะเอื้อยค่อยเอื้อยค่อยมื้อนี้พิษกันกับผัวกันเลยแบบว่าเกี่ยวคนละให้ <laughs> นี่แหละผัวละนี่แหละนี่พี่อ้ายกับหลานค่อยหลานน้อยนี่แหละเริ่มเกี่ยวข้าวได้ละปีนี้ก็อาจสิลำบากแน่เนาะเพราะว่าเกี่ยวข้าวย่างน้ำย่างน้ำเกี่ยวปีนี้ยามดำนาแล้วฝนบ่ตกยามเกี่ยวข้าวแล้วฝนตกมาใส่จนน้ำท่วมนี่แหละบรรยากาศอยู่บ้านเฮาเนาะวันนี้ก็สิมีแบบว่าแสงแดดอ่อนๆเนี่ยเดี๋ยวเกี่ยวตอนแรงก็สิกู้ขึ้นไปแล้วเพราะว่ามันอ่ายามฝนตกนี่แหละผู้ละเทียงก็อาจสิไกลแน่มื้อแรงนี่อาจสิแบกยาวเนี่ยประมาณสองร้อยเมตรระยะทางประมาณสองร้อยเมตรก็อาจสิลำบากในการขนขึ้นไปไว้แน่อ่ะเดี๋ยวว่าลายใหญ่ห้างเดี๋ยวเขาสิมาเกี่ยวข้าวกันอ่ะเนาะหลังจากที่เขาเกี่ยวมื้อเช้านี่ก็ตอนนี้ฝนมันกับกำลังสิเริ่มตกลงมาแล้วเขาก็จะเป็นต้องกู้ข้าวก่อนนี่แหละข้าวยังบ่ได้แห้งใหญ่ๆไว้อยู่เอาพร้อมผ้าพร้อมฝนเนาะถ้าบ่เอาอีหลีก็ฝนห้ำเปียกแต่แท้นี่แหละฝนกำลังเริ่มตกลงมาละอันนี้แหละนะเขาว่าฝนตกอย่าไปเสื้อเดือนดาวมื้อเว้นนี่ก็เห็นตะเว้นแต่แท้ฝนสุดท้ายมาเกี่ยวข้าวยังบ่ทันได้เลี้ยวพอให้ฝนมาไล่หลังละอึบเออปลาตกคือเอาลายแท้เนาะย่างขี้ตมไปงานนี่ลำบากขนาดเลยระยะทางขึ้นไปประมาณสองร้อยเมตรเฮ็ดจังใดละมันก็ต้องทนเนาะเพราะว่าคันบ่เอาอลีกับฝนมันลงมาห้ำก็สิเปียกแห้งเสียหายหลายพวกแอไปไว้ตามคันหน้าพวก อ่ะซอยกันคนละไม้คนละมือ เป็นในใดลานเอ้ยนักบ่ ฮะบ่ นักบ่
สู้
ไป <laughs> โอ้ต่อเพื่องท่วมสิเพียนทั่ว นี่ล่ะเนาะซอยกันคนละไม้คนละมือ เดี๋ยว เนาะสังเกตเบิ่งทางย่างนี่ก็นอกจากมีน้ำแล้วก็ หญ้าก็ยังหลายอีกตามคันนา นี่แหละ เออเอาใส่ ข้าวเปียกเนี่ยเนาะแบกมันก็อาจสิแบบนักนักแห้งเติบอยู่ บ้าตัวคือเอาลายให้กี้ค่อยๆเอาเนี่ย เนาะลานค่อยก็ซอยกันคนละไม้คนละมือนี่แหละ เดี๋ยวค่อยก็สิแบกข้าวก้อน ว่าลายใหญ่ห้างผลแห่งสิมาไล่หลัง ตอนนี้ก็ ฝน เริ่มมาแล้ว เริ่มตกแล้ว ต้องเข้าเนี่ย ต้องเข้าเนี่ยแล้วเนาะเพราะว่าฝนมาแล้ว เก็บไว้เก็บไว้ มาแล้วมาแล้ว มาไว้มาไว้ฝนมาแล้ว ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกมาแล้วเนาะแต่ว่า เขายังเก็บเข้าหมดแล้วอยู่ ใส่ไว้ใส่ไว้ อ่าตัวขี้ตมจนเปียกเบิดเนาะกินเนาะ วางไว้กี้วางไว้ อ่ะไว้ไว้เผาเผาเผา อ่ะซอยกันซอยกัน คนละไม้คนละมือไปขึ้นกี้ขึ้นขึ้นขึ้น
สามเป้า
อึบ อ่ะเนาะตอนนี้กับฝน ตกลิ้นแล้วเขาก็ต้องแบบ เข้าขึ้นไปแต่ระยะทางมัน จะแบบ ยากเนี่ยเพราะว่ามัน มีแต่หญ้าหนทางมันแบบ มันหกเนี่ย ตอนนี้ค่อยกำลังแบกเข้าอยู่ นี่ฝนกำลังตกแห้งลงมาแล้ว เดี๋ยวเขากำลังแก้เข้าไป ฝนกำลังตกลิ้นลงมาเรื่อยๆแต่ว่าเริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นละ ตอนนี้ก็ เที่ยวสุดท้ายละ โอ้นี่แหละการลำบากของ นี่แหละความลำบากของการเฮ็ดให้เฮ็ดนาเนาะ เฮ้ย เมื่อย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  บ่อดบ่สู้อะไรกันโอ้บ่ได้เลย มาเลย ถอยเลย พอ พอพอพอ พอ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 เสร็จ ไปอีกหน่อยนึง พอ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 ดับเลย
พอบ่
ดับเครื่องเลย
บิดบ่ ไปทางนั้นหลายบ่
ลายอยู่ อย่ามันเอาลงนี่พอพอพออ่าถือว่าคน ทันอยู่เนาะแต่ว่าบ่ทันไปได้ ตีงแต่ไปซื้อผ้า ผ้ายางมาปกไว้ตัวนี้ก็ เมื่อหาบอกเขาบ่ย้วนบ่ใหญ่ไป ขอเมียมืออื่น เมียลูกลุงบ้านดงท่า เนาะนี่ก็ถือว่าเป็นการเซตสมบูรณ์เนาะ เดี๋ยวตอนนี้เขากำลังสิมาแบบว่า คนเข้าลงคนเข้าลงไว้ไว้ตารางเทียงแล้วนี่แหละเทียง เทียงน้าน้อย